โอเคครับ ตอนนี้ช่างแมวลอยมอเตอร์ จากที่ตอนนี้แล้วที่ว่า ใส่สายพานไปก็ยังไม่หมุนนะครับ ตัวนี้จะมาเช็คตัว พัน ของตัวนี้นะครับ ตัวพันไฟเลี้ยงก็คือสีแดงก็คือ5โวลต์ก่อนหน้านี้วัดไปนะครับ แต่เวลาถ้าเขาใช้งานได้ปกตินะครับ ขาแรงไฟตัวนี้จะ5โวลต์นะครับ ขาว5โวลต์นะครับน้ำเงิน5โวลต์เหลือง5โวลต์นะครับ เท่าที่วัดดู เดี๋ยวขอวัดแป๊บนึงครับ วัดจุดนี้นะฮะจะได้5โวลต์นะครับ ก็คือถ้าเวลาเขาทำงานได้แล้วจะได้5โวลต์ทั้งหมดนะครับ น้ำเงินเหลือง5โวลต์ ขาว5โวลต์ น้ำเงิน5โวลต์นะครับ แล้วก็จะสวิงนะเดี๋ยวก่อน ที่เป็นลบอยู่ เดี๋ยวจะวัดยากหน่อยเดี๋ยวจะมาขอวัด เพื่อใครต้องใช้นะไม่ใช่อะไร อะไรครับ วัดดำน้ำเงินนะครับชุดนี้ จับพันตอนที่มอเตอร์หมุนนะครับ ตั้งปั่นมานะครับ ตอนนี้อยู่ที่5โวลต์นะครับ ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก ใช่ไหมวัดตรงไฟจิ้งมาแล้วกัน เสียงมอเตอร์เด่นทำงานนะครับ ไฟจะสวิงหน่อยหนึ่งนะครับ 4-5 โวลต์ ตัดไปแล้วนะครับ โอเคมีพันใช้ได้นะครับ หรือว่าเดี๋ยว มาลองหมุนนี่ดู เอามือหมุนเลยก็ได้นะครับนี่ นี่นะครับวัดไฟ ตอนนี้สีน้ำเงินนะครับดูว่าพันมีไหมนะครับนี่หมุนนะครับ ใช้มือหมุนตรง เหมือน จินตนาการว่ามอเตอร์หมุนนะครับ จับแม่เหล็กนะครับ สวิงได้นะครับตัวนี้5โวลต์0 4นี่สีน้ำเงินเดี๋ยววัดสีขาวนะครับ เดี๋ยวเช็คดูกันว่าได้ทุกขั้วไหมนะครับ โอเคต่อไปสีขาวนะฮะดำขาวนะตรงนี้ ก็เหมือนกันนะครับเอาทีละ ขาว ขาวไม่ทำงาน หรือจับตัวนี้เฟสไม่ได้เอ่ยนะครับ ขาวไม่สวิงนะครับ น้ำเงินสวิงนะครับ ต่อไปจับเหลืองนะครับ ดำเหลือง แดงเป็นไฟเลี้ยงนะครับ ขึ้นนะครับ โอเค อันนี้มีพันนะครับ เดี๋ยวดูสีแดงสิเมื่อกี้ทำไมสีขาวไม่ขึ้นเอ่ย โอเคนี่จับสีแดงนะครับ สีแดงนี่หมายว่าเป็นไฟเลี้ยงนะครับ แดงไม่ขึ้นนะครับ นี่นะ เฟสที่มีปัญหาก็คือสีขาวนะครับ พันไม่ขึ้นนะครับ ไม่สวิงนะครับ ฮอนสวิตช์น่าจะมีปัญหา มาจับอีกทีนะครับ สีขาว ที่ไม่ขึ้นมารอบนี้ขึ้นแล้ว เอา เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวไม่ขึ้นขึ้นเลย เนี่ยครับสีขาว ขึ้นลำบากขึ้นช้า สีขาวไม่ค่อยขึ้นนะเมื่อกี้ขึ้นเนี่ย โอเคน่าจะเป็นที่ฮอนสวิตช์ พันสีขาวไม่ขึ้นนะครับ เหลืองน้ำเงินสวิงดี แดงบวก5โวลต์ไฟเลี้ยงดำกาว แล้วก็นี่ฮอนสวิตช์ เป็นพัน ป้อนกลับนะครับ เป็น3เฟสนั่นเอง โอเคครับ ยังไงขอแกะดูไงติดตามตอนต่อไปครับ ขอดูฮอนสวิตช์อีกทีนะครับ